สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ผมคิดมาดีแล้ว ปาเกียวพูดชัดอนาคตวงการมวยหลังเสมอบาร์ริออสในวัย 46 ปี ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ต้องบอกว่าทำได้ดีสำหรับ เดอะ แพ็คแมน แมนนี่ ปาเกียว ตำนานกำปั้นชาวฟิลิปปินส์ที่ตัดสินใจหวนคืนสังเวียนอีกครั้งในวัย 46 ปี แต่กลับยืนสู้ได้ตลอดการชกทั้ง 12 ยก โดยกำปั้นวัย 46 ปี ยืนแลกหมัดกับมาริโอ บาร์ริออส เจ้าของเข็มขัดชาวสหรัฐครบ 12 ยก ก่อนกรรมการรวมคะแนนให้บาร์ริออสเป็นฝ่ายชนะ 115-113 และอีกสองท่านให้เสมอกันที่ 114-114 ทำให้เสมอกันไปด้วยเสียงข้างมาก ซึ่งแม้สุดท้ายยอดกำปั้นฟิลิปปินส์จะพลาดคว้าแชมป์สภามวยโลก WBC รุ่นเฟเธอร์เวทไปอย่างน่าเสียดาย หลังจากที่มีคะแนนนำมาตลอดในช่วง 10 ยกแรก ภายหลังจบไฟต์แมนนี่ ปาเกียวได้เปิดใจถึงอนาคตต่อจากนี้ว่า ผมคิดว่าผมจะเดินหน้าสู้ต่อ ไฟต์นี้ผมมีเวลาฝึกซ้อมแค่ 2 เดือน สิ่งที่ผมต้องทำคือฝึกซ้อมต่อไป ที่ผ่านมาหากเป็นการชกชิงแชมป์โลก แบบนี้ผมควรจะต้องฝึกซ้อม 4 เดือน หรืออย่างต่ำ 3 เดือนครึ่ง แต่เนื่องจากการเลือกตั้งในฟิลิปปินส์ผมจึงเริ่มฝึกซ้อมช้าไปหน่อย แต่ไม่เป็นไร คุณรู้ไหม ผมรักชาวฟิลิปปินส์และผมให้เกียรติประเทศของผม ผมจะยังคงทำฝึกซ้อมให้หนักและมีวินัยทุกอย่างแบบนั้น ผมต้องรักษาสภาพความฟิตอยู่เสมอ พวกคุณจะได้เห็นผมบนสังเวียนต่อไปอย่างแน่นอน นักชกจอมเก๋าเปิดใจ อย่างไรก็ตามแมนนี่ ปาเกียวได้สร้างสถิติทำเงินตลอดอาชีพนักมวยรวมได้มากถึง 575 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 18,624 ล้านบาท ถือเป็นรายได้ที่สูงเป็นอันดับ 3 ในประวัติศาสตร์โลกนี้